เสาร์ที่ สิบ สิงหาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป พร้อมเปิดศึกความมันแบบจัดเต็ม นำโดย มวยจอมศอกที่ราบสูง กุหลาบดำสอเริงชัย ชนเดือด โอป้ากำปั้นพลังโสม คิมอินแจ จากเกาหลีใต้ รถถังเมืองนนท์ขวัญข้าว พอเมืองเพชร พบกับสาวเปอร์เซียจอมพลิ้ว ซาร่าโชคูไฮ จากอิหร่าน ปราสาทสายฟ้าสายบวก เดินชนเล็กเจียฟูยิม จากบุรีรัมย์ตะบันหมัดกับแข้งซ้ายเมืองดอกบัว ฟ้ามีชัยสอโชคมีชัย จากอุบลราชธานี มวยครบเครื่องขวาดุดัน ออโต้เกียรติทรงฤทธิ์จากนครสวรรค์ปะทะกับแซมบ้าจอมแกร่ง จอสเฟเรราจากบราซิล พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยลุ้นระทึกทุกวินาที ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์วันเสาร์นี้ทางช่อง แปด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป การันตีความเดือดแน่นอน ห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ เงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน